โคโกโร่ นายกับสารวัตรยามาโตะคันสึเกะแห่งนางาโนะ รู้จักกันเหรอ
เสียงปืนเหรอ
หน่อยแกหนีไม่พ้นหรอก
อุบัติเหตุหิมะถล่มที่นางาโนะเมื่อ 10 เดือนก่อน
คันจัง ไหวหรือเปล่า
เหตุโจมตีด้วยปืนครั้งนี้เกี่ยวข้องกับคดีที่เกิดขึ้นกับสารวัตรยามาโตะ
ยังเป็นเด็กเจ้าปัญหาเหมือนเดิมนะ
วันนี้นายน่ะ มีเรื่องบางอย่างที่อยากจะถามฉัน ไม่ใช่หรือไง เพราะตามสืบเรื่องหิมะถล่ม วันนี้ถึงได้ บางทีเป้าหมายอาจจะเป็นคันสึเกะคุง นายนั่นแหละ
หรือว่าตอนนั้นมัน
อยู่ในความทรงจำของฉัน คนร้ายอยู่ที่นั่น
ตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เธอไม่จำเป็นต้องรู้ถึงขนาดนั้นหรอก
ยังไงฉัน ก็ทิ้งคันจังไม่ได้
คนอย่างฉัน ไม่คิดที่จะตายหรอก
ก็คงจะ มาได้แค่นี้ รอก่อนนะ วันนี้
ตอนนี้แหละสารวัตรยามาโตะ ยอดนักสืบจิ๋วโคนันเดอะมูฟวี่ปริศนาภาพติดตามรณะ
คันจัง คันจัง